และเราปิดท้ายเดี๋ยวหาว่าจะมีแต่เรื่องที่ทำให้ขมวดคิ้ว
ค่ะ
หดหู่ ไปดูเรื่องที่ทำให้ใจฟูสักหน่อยไหม
ค่ะ
ท่านผู้ชม เป็นคลิปที่คนดูแล้วคุณ annie_porsche โพสต์คลิปนี้ระบุข้อความว่ายังไง
แจกของขวัญปีใหม่ให้พี่ๆคนเก็บขยะค่ะ
นี่ คือ มาเก็บขยะกันเป็นประจำ วงจรปิดบ้านหลังนี้เจ้าของเอาสิ่งของมาวางไว้หน้าบ้านและให้พี่ๆพนักงานเก็บขยะที่ต้องมาเก็บขยะได้หยิบเอาไปได้เลย เป็นของขวัญปีใหม่เขียนโน้ตเอาไว้ว่า
สวัสดีปีใหม่นะคะ มีของวางไว้ให้พี่ๆ4ชุด เอากลับไปด้วยนะคะ ขอให้มีความสุขตลอดทั้งปีค่ะ
และถึงแม้จะไม่มีคนอยู่ แต่พี่ๆ เขายกมือไหว้ครับ ของขวัญปีใหม่4ชุดใช่ไหม
ค่ะ
นี่ ชุดใหญ่เลยนะน้อง
ค่ะ
จะเห็นเลยนะ ทิ้งภาพนี้ไว้แล้วช่วงหน้ากลับมาเรื่องเล่าเช้านี้ครับ